เดี๋ยวซะหน่อย
อ่าได้หยังมาฝากหมู่เนาะ
เอามาขึ้นเสียพ่ออยู่เสียมาขึ้น
ของหลาของพ่อหลายังบ่ได้ใส่เลย
พ่อมันเบิดมันมีอยู่เงี้ยพ่อเดี๋ยวไม่แม่แม่เอามาแปด
เออ
เก้าสิบตัว
ใส่ใส่มือนี้เด้อค่ะ
เออ ยกภูเขาออกจากยกภูเขาออกจากวกเล่นบ่
อุ๋งอิ๋งจะเสียพ่อโจพ่อโจก็บ่ได้ให้บ่ โอ้ยคือกล้าเห็นกับลูกสาวแบบนี้ เออ
โอ้ จะเสียใจละบุญว่าไปวันนี้เขาเรียกว่าแช่เพียงไอ้พ่อวันนี้
ไปเอาเสือมาให้แม่
แม่พ่อกระดิ่งให้โอ้ยนอนตายตายตาย เสียมันมีหาร้อยตัว
ใส่ประชุมไปผ่าเด้อมันนี่
เออเสียมันมีหาร้อยตัว พ่อ เอามาแล้วพ่อจะกลับบ้านวันพรุ่งนี้
ปั๊บก่อนปั๊บก่อนไปเสือ
เออเออเสียขาว
ใส่ตอนนี้
ได้
เออใส่แล้ว
เชิญนั่งเลยนะครับสมาชิกทุกคนมา เตรียมตัวนะครับสมาชิกเรา
คือมาเร็วแท้อาโหลดบ่ทันแล้วอยู่คลิปแรกอ่ะ มาเร็วโพดเว้ยโอ้ย คลิปแรกบ่ทันตั้งเสืออยู่แหมมาเร็วให้
มีแต่มันดีขึ้นก็เหมือนผมไปกับเลย
สู่เจบีบ่ได้แล้วเราหาเชียงหมดเนาะ
โอ้เราก็กล้าซื้อเมื่อวานเนี่ย มีสองเครื่อง
โอ้ซื้อสองเครื่องหมดตัวนี่
เราซื้อเครื่องเดียว
เจ้
ถ่ายปุ๊บแล้วโยนเขา
ไปเข้าร้านสิบเที่ยแล้ว
ถ่ายปุ๊บโยนเขาลงงานเลย
ย้อนไผ ย้อนผู้นี้ติบ่กล้าซื้อ
อืม
เออ
ยอดเจ้าของนี่ล่ะ
อืม
อีกผู้หน่อย
เห็นของอลิสไหม
ของน่ารักค่ะ
ของของอลิสน่ะน่ารักรักตัวซ้ำนี่ไหม
แม่พี่มอน
ของอลิ
เอามาเลยนะครับสมาชิกนี่ครับทีมงานปูไว้แล้ว
โอ้
ทีมงานผู้อยู่เบื้องหน้าผู้อยู่เบื้องหลัง
หาข้อมูลที่นี่ผู้ใดน้ำท่วมมาแจ้งให้พี่เด้อนี่
จดแล้วจดแล้ว
จดแล้ว
เด้อทั่วลงเด้อ
ว่า
เป็นนักกดทั่วลง
ตัวลงหย่อนจดบ่ทันเด้
เออ
จดบ่ทันแต่เขาดักแกของนี่
เออ
ทุกวันนี้รอบคอบแล้ว
ดี
รอบคอบทุกอย่าง
แต่ว่าเขาอดสลิปปลอมมาเด้อจากสามหมื่นน่ะ
รอบคอบหมด เอา
มีอะไรมาฝาก เอาแล้วนี่กูต้าครับ
ปา
กินแล้วขาวเหมือนอุ๋งหญิง
ขาวใสดังไข่ฟอง
พ่อส่งมา พ่อส่งมาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ใครอยากขาวอยากสวยนะครับเหมือน ไปซื้อได้ที่ตะกร้านะครับของอีหลา
เอาอา อาคือบ่ได้อันกระปุกอันนี้หมู่บ้าน
เออ
เออ
พอพูดอะไรปะ
เอามาเดียวเหยียบขี้
ว้าว
มันขึ้นเอามาเดียวเหยียบขี้เลย
เออ
เลีย
ขึ้นแม่
นี่เลีย
ไปเหยียบฉี่อยู่หมองเขาเหยียบมาไล่เขาแรงหนีป่ะนี่
โอ้ยไม่เหยียบเลยเขาดมพี่เนาะ
นนท์ไม่โดนเป็นคนอย่างนี้
ยังพอจางยังสามร้อย
เมียน
พอเนี่ย
เปิดเอาเอา
เบา
เอาทั้งกระเป๋าเลย
นี่แหละคือครอบครัวเดียวกันแม่
แมน
ครอบครัวเดียวกันแม่
แมน
เอาโหลดเอาโหลดเซนนเอาโหลด
หัวใจกันเลยได้คาเสือเอาไปเมื่อไหร่หัวใจกันเลยได้คาเสือน่ะ
เออ
คุณละ
โอเค
จ้าเพื่อนไปเลยนะพี่
อันนี้ เอฟ ซี กำแพงเพชรให้อุ๋งอิงสามร้อยบาท
อุ้ยบอกว่าให้พ่อการเลย
จ้าเอาหยอกกันก็ได้เดี๋ยวจะเป็นก้อน
มาสิพ่อพ่อหยอกให้
ครูไก่อยู่ไหนเช็คศิลปินด้วย คนไหนมาไม่มา คนไหนถึงไม่ถึง
ใช่ป่ะเดี๋ยวมันจะ
โอ้ย
เอาเอารางวัลหน่อย
เอฟซีกำแพงเพชรอ่าเดี๋ยวคนแป๊บนึงครับ แล้วก็
ต้นไอ้
อันนี้พ่อกล้องครับมาใกล้
โอ้ยมาแล้ว
โอ้
มาแล้วก็ขึ้นห้านก็ได้มื้อนี้
บ่ได้ดอกบ่ได้
คำใดคำนั้นคำใดคำนั้นเด้อ
มาแล้วก็ขึ้นห้านก็ได้มั้ย
เอาอันนี้ นี่เด้อ
พระโจพระโจ
เอา
พูดพ่อขึ้นรถแล้ว
ๆพ่อขึ้นรถแล้ว
เอา
พ่อกล้อง
เดี๋ยวเบิ้งได้ไหมล่ะ
ยังนี่พ่อ
อันนี้คุณหลิว คุณหลิวหรือคุณที่ว่าเดี๋ยวจะซื้อไปที่ไหนแล้วลูก ต้นช้อนเงินช้อนทอง
โอ้สนุก
คุณอ่ะคุณอ่ะ
คุณหมัน
ยกมาอีกแล้ว
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ของเงินพี่หลิวคนนี้ละห้าร้อย
ของพ่อมีบ่
ของพ่ออยู่ในคุณอีกสามสี่พันหกหกพันนี่แหละ
แมนของพ่อพ่อโจของพ่อ
ก็กำลังจะไปโจกมาให้นี่ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ของเขาพ่อไงโจกมา
ธนาคารเฮ้ยสามสามแปด
ของสี่สาม
ตัวมีอะไรมาให้ลูกสาว
สาม
ห้าสามเจ็ดหก
ห้าสามเจ็ดหก
มีอะไรมาฝากลูกสาวอีกแล้ว
สามร้อยบาท
แล้วพ่อเอกอยู่ไหนลูก
พ่อเอกว่าจ้า
ส่งครับพ่อส่งครับ
พ่อเอกว่า
ไปแล้วจ้า
เอาให้ลูกสาวไปเลยก็ได้ แต่ว่าสั่งความไปเอา
โอ้เฮียไปเลยเสียนุ่นเฮียไปเลยโอ้ย
ไปเอาตะเกียบมานะเอาตะเกียบ
หยอกไปแล้ว
พ่อละพ่อละพ่อละ
โอ้ยฉี่มือประกันใช่ไหม
โอ้ยบอกไปหลายเสียนุ่นก็ได้
สนุนไป
คอยแห้งเจ็บมืออยู่
อันนี้พอส่งอันนี้พอส่งเพิ่นก็หมานน้ำบ่หลาย
ว่าหลายว่าหลายลูกตาก็พยุนมาแล้วห้าถ้วย
เออหมานน้ำบ่หลาย แล้วก็มี
เตรียมพร้อมแล้วนะครับ
ของรักษา
สมาชิกทุกท่าน
โอเคครับหนึ่งทุ่มสิบห้าแล้วครับ ทุกคนวางโทรศัพท์ครับ เข้าสู่บทบัวกันสวดมนต์ไหว้พระนะครับ
ขออนุญาตสวดมนต์ไหว้พระนะครับ
แล้วเราก็จะพูดกัน
น้องครับ
คุยกันต่อนะครับ ประชุมกันต่อนะครับ พูดคุยในวาระนะครับ
ศิลปินคนไหนยังไม่มา ก็ตามกฎตามระเบียบกันไป ฉะนั้นทำอะไรนะครับ เวลานะครับเป็นเครื่องนัดหมาย
ผู้เฒ่าหยอกกันมาเด้อพี่น้อง เอาผู้เฒ่าหยอกกันกระดูกกระเดี่ยวกับพอดีดอก
ครูไก่ครับเช็คด้วยหมอลำแล้วส่งชื่อให้ผม มาลูกมาแดนเซอร์มาฝั่งนี้ยังว่างอยู่ มีบอผู้ใดบอท่านได้เสื้อมีบอคนไหนที่ยังไม่ได้เสื้อ สมาชิกทีมงานนะครับเพราะแจกวันนั้นหมดแล้วแล้วคนไหนไม่ใส่มีไหมแดนซงแดนเซอร์พี่ปออยู่ไหนเมื่อกี้พี่ปอแวบๆช่วงเมื่อกี้ได้ยังไม่ถึงยังไม่ได้อ่ะไปเอาเอาอันไหนก็ไปเอาก่อนเอาถูกแล้วน่าจะครบหมดแล้ว